เอาละอืมไอพวกโจรทั้งหลายวันนี้นะถึงเวลาที่พวกแกต้องกลับบ้านแล้วออกมาให้หมดเลย อืมออกมาออกมาตามฉันมาข้างนอกเดี๋ยวนี้ เรียงครับเรียงครับเรียงครับเรียงเรียงแถวหน้ากระดาน รีบๆเรียงแถวหน้ากระดานอย่างนี้นะเดี๋ยวฉันจะเอาไม้เคลื่อนเลยเห็นเนี้ยเนี่ยฉันตัวเล็กเนี่ยเห็นเบคอนไหมเบคอน
เรียงแล้วจ้า
เดี๋ยวเบคอนจะเคลื่อนนะสวัสดีทุกคนด้วยครับนี่กับตังเอง
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกค
เดี๋ยวให้พูดกัน
น
สวัสดีทุกคนนะครับนี่กับตังเองวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยทุกคนซึ่งในวันนี้เรามาอยู่กับแก๊งทีวาย Family จ้า อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาแนะนำตัวก่อนว่ามีใครบ้างเริ่มจากคนนี้เลยจ้า คนนี้คือแบบตำนานมาก
สวัสดี
ชื่ออะไรจ้า
ภูเองนะคะทุกคนลืมกันแล้วหรือเปล่า
อ่า เออไม่ออกช่องมาทุกคนเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเมาให้นะยายเจ๊ภูนี่นะมันน่ะไม่ยอมออกช่องเพราะว่ามันน่ะขี้เกียจนะ คนต่อไป
ชื่อชีเอง
โอชินั่นเองอ่ะแล้วคนนี้ล่ะที่ขโมยไพ่มาเนี่ย
Wow.
ว้ายตกใจ อ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแฮร์รี่จากช่องแฮร์รี่ทีวายจ้า
อ่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปขโมยของแล้วกันเนาะแล้วก็เราจะมีกล้องวงจรปิดคอยจับเราทุกคนต้องระวังตัวนะโอเคปะ
จะโดนจับไหมอ่ะ
ได้เลย
ไม่โดนจับหรอกให้เกิดทุกคนน่ะหลบทันแล้วกันเนาะทานทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยจ้า อ๋อโอเคเริ่มแล้วทุกคนตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นแล้วโปรดระวังกล้องวงจรปิด กล้อง
อุ๊ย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 แม่แม่อุ๊ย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 
เฮ้ย
นั่นแค่
อุ๊ย
โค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 
นี้หรือเปล่า
โคโคแฮร์รี่เราเป็นไก่เลยนะ
Round one. Fight!
ใครอะเป็นไก่
ว้าย ว้ายโดนโดนอ้าว ฉันโดนยิงฉันโดนยิง ว้ายว้ายว้ายตอนนี้ผมต้องใช้ skill ครับ
เหนือ
ใช้ skill heal เลือดเพื่อ กัด เฮ้ยฆาตกรไปแล้ว
อุ้ยดึงดึงแป้งเปียโนได้ไหมอ่ะ ว้ายแม่หนูช็อก
ว้ายขโมยแหวนไปอ่ะ มีคนขโมยแหวนตัดหน้าฉัน ผมไม่ยอมนะ เฮ้ย
ต่อยหน้ามันเลย
ตอนนี้อยู่ห้องนอนครับทุกอุ้ย เดี๋ยวนะเราก็นิ่งๆไว้ก่อน
<laughs> อู่ตายแล้วอู่ตายแล้ว
Hello,
ว้ายว้ายไอ้ฆาตกรแกเห็นฉันไหมไอ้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 ตำรวจบ้าอ้าอ้าหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
อาจช่วยเพื่อนได้เร็วทันใจมากอีนี่
แฮร์รี่แฮร์รี่ไปห้องสนุกเกอร์สนุกเกอร์
ขโมยน้ำพุอุ๊ยไม่ได้อุ๊ย
แฮร์รี่ขโมยน้ำพุโอ้โห
โอ้ย
แฮร์รี่
ไอ้เรียพูดสิเขารู้หรอก
อันนั้นก็
ค่ายากค่าเย็นจังวะ
ว้ายว้ายว้ายไอ้กล้องไอ้กล้องเฮ้ยเฮ้ยพออะพอเฮ้ยผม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 หลบครับ
มาเอาเลยครับผมมาจิกวิกคุณครับ
โอ้ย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 ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บอะไรครับทุกคนคือตอนนี้ตังมี skill แล้วนะ skill ตัง cooldown เสร็จแล้ว skill ของแวมไพร์คือจะเพิ่มเลือดตัวเองนะ เพิ่มเลือดยอกัด เอ็น พี ซี ติ้งดึงเอ้ยออกทานจ้ารอด
อุ๊ย
ตอนนี้นะครับมีโจรแซนต้ามาแล้วพวกนายจะต้องทำการ จับโจรที่เข้ามา เอาละสวัสดีทุกคนอันนี้จะเป็นคลาสในการสอนเป็นตำรวจที่ดีนะสวัสดีนะแฮร์รี่สวัสดีด้วยนะสตัง ฉันชื่อตำรวจยักษ์เขียวก่อนอื่นนะพวกนายอันนี้คือกล้อง สะกด C A M E R A นะรู้เรื่องไหม เออ
รู้เรื่องค่ะ
อันนี้คือโจร ที่กำลังจะขโมยของจากนั้น เราก็จะต้อง ฆ่ามันเลย โดยการที่เราจะต้องยิงเลเซอร์ใส่มัน
อยากรู้ค่ะว่าโจรนี่ใส่ชุดเหรอคะ
แกตลกเหรอ อืม เดี๋ยวฉันจะดึงผมแกให้ออกเป็นวิกเลย จากนั้นนะถ้าเกิดว่าพวกนายอ่ะเห็นว่ามีโจรอ่ะนายก็แค่ยิงใส่พวกโจรเลยเข้าใจไหมเออ
เข้าใจค่ะ
อย่าทำให้ฉันเสียหน้านะเอาล่ะทุกคนถ้างั้นอ่ะขอให้จับได้ถ้าเกิดจับไม่ได้แล้วก็ฉันจะควักลูกตาแกออกมานะอีตาโต โอ้ยเกิดสัญญาแล้ว
อ๋อหนู
มีโจรมาแล้วมีโจรมาแล้วไปประจำที่เลยพวกนาย เร็วๆรีบๆทำงาน เฮ้ยฉันต้องใส่ซีดีก่อน
อ๋อ
ฮึบ
เดี๋ยวเราต้องใส่ไป พี่ฟู
เข้าเกม
อ่า
ดาว
อ้าวสวัสดีแฮร์รี่สู้ๆนะเอาล่ะ
สวัสดีจ้าสู้ๆจ้า
เริ่มเกม มาทุกคนแต่ตังได้เป็นกล้องบอกเลยว่าชิวๆนะน้องนะ แฮร์รี่เจอใครบ้าง
อ๋อ ห้องกลางไม่มีนะ
แฮร์รี่พยายามดูดูอุ้ยฉันเจอคน ชิวๆนะน้องนะเออตายหนึ่งแฮร์รี่ตายหนึ่งมันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
อุ้ยแฮร์รี่แฮร์รี่ฉันเจอตรงกลางหนึ่งคน
อีชุดลาตีไปไหน
<laughs>
บ๊ายบาย
น้อยมันหนีได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กุ๊กไก่กุ๊กไก่บักอาจหรอไม่รอฉันหรอกจ้า
คนนั้นน่ะยืนนิ่งๆทำไมจ้าระวังโดนตายนะจ้าโอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยเปลี่ยนไปลาตีลูกหวัดดีจ้ายืนทำอะไรจ้า ลาตีหนูหนูหนีแม่ไม่รอดจ้าโอ้ยขโมยเก้าอี้
ฉันจะโกรธแล้วนะพวกแก
คืออะไรฮะ
เออโดนโดนโดนฉันหน่อยโดนฉันหน่อยราตรีโดนฉันหน่อยไอ้ไอหัวม่วงไอ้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 
อุ้ยอีวะ
เออโดนไปเลยเลยสามคิวครับสามคิวไหนจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยมานี่มาถ้าเกิดให้จับดีๆจะไม่ตีก้น
น่ารักสุดคิ้วคุกลิ
นี่ไอ้นี่ให้พยายามเฝ้าศพให้หน่อยนะ
เออ อุ้ย เข้าศพอยู่หนึ่งศพ
โอเคโอเค
สองศพ
ศพฉันเนี่ย
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้วนี่
โอ้ย
โอ๊ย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 
วาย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 
บอกเบกบอกเบ
โอ้ยศพศพกระเด้ง
กบอกเบ กบอกเบก come back come back มานี่ come back
เอ อมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เจอศพหนึ่งศพเนาะ
ว้ายว้ายว้ายนี่ยิงไก่ยิงไก่ยิงไก่
ไก่ไหน
เออไก่ตายไก่ตาย
อ้าวอีลาตี
โดนทิ้ง
เกมเกมเกม
ตายตายตายหมดหรือยังครับตายหมดไหมครับตายหมดอ่ะอันนี้เราชนะ
มันบั๊กอะมัน
เย้ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตังนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ตังและก็เพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย